เตรียมเพลงยังก็มวย ฮะ เพลงยังก็จะเตรียมมายืนยืนที่ยืนฟังนี่กัน
เพลงหยังก็น้อมื้อน่ะร้องอยู่ อยู่ในโทรศัพท์แม่ ชื่อเพลง น้องหมวยบ่จื่อแบบมันเป็นเพลงใหม่
เออแต่ว่าห้องอ่ะไล่อยู่
โดย
อ๋อ
ร้องก็ บ่ปานใด
เอา เพลงผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้หญิง
ผู้หญิง
โดย เพราะว่า น้องหมวยมื้อนั้นก็อยากร้องเพลงแหน่
อืม
อยากเซ็งแหน่ บัดนี้มันก็ทบเข้ากันบัดนี้
โอ้อยากได้ทั้งสอง
โดย
ได้อันน่ะเอาเสียงก่อน
โดย
โห ทั้งแต่พ่ออยากได้ยินน้องมวยห้องเพลงอยู่บ่ บ่ได้พักเที่ยงก่อนเนาะ พักเที่ยงกินข้าวแล้วจังพังเนาะ <laughs> เช็ดน้องมวยมันเตรียมมาจากเพลงก็ ฮะเพลงหนึ่ง
น้องหมวยไว้แล้วบัดนี้
ไผ่เอ้ยเด็กน้อยใส่เสื้อสีชมพูดิไผ่เอ้ยสบายดีป้าลุงนะลูก
สบายดีไหมลูก
สบายดีก่อนไหม สบายดีทุจ้าลูกทุจ้า
สบายดีกันสบายดีกันสบายดีก็หมวยอยู่
ทุจ้าสบายดี
อ่าเฉย
หมอสบายดีก่อนสบายดีก่อน
สบายดีกัน
ไปอยู่ลูกไอ้มวยเด้อ แม่ไปสบายดีก่อนเด้อ
เคเค เค
แม่บุญไปสบายดีไปได้ลูกแม่บุญไปสบายดีไปได้ โอ
เออ้
ยจุ๊บปะจุ๊บปะจุ๊บ วันนี้เอาเพิ่นมานำเพื่อพี่น้องเลยโดย มาเบิ่งอันสร้าง ยอเสาเพื่อนของน้องมวยแล้วก็เอาน้ำผิงมาน้ำมันนี่มันมีโฮมแน่มันโล่งแล้วก็เย็นแน่ โหน้องพอเพิ่น
โอ้ยสบายดี
โดยน้องบอมอยู่โหน้องบอม
เนอะ
โดย ป้าแม่ไปหาอัน ลุงก่อนเด้อหรือว่าพ่อปู่ว่าไปหาพ่ออันลุงช่างก่อนเด้อ โอเค ไปก่อนเพื่อนพี่น้องเอ้ยยิ่งเราเดี๋ยวยิ่งนั่นได้นี่โอ้ ทางเงินไอ้รถเรามาน้ำเพื่อนของน้องมี
แม่ไปอันนั้นลูก
แล้วก็ตอนนั้นมันกำลังเซียนเสาแล้วก็ทางอ้ายเพิ่นก็มาน้ำพร้อม <laughs> มาน้ำไว้อยู่ โดย โอ้ ใครอยู่มันใกล้กันควบกันเลยเนาะอ้ายเนาะ โดย อืม มาน้ำไว้จะได้มาเทข้านกลางว่าบัดนี้ไอ้รถ
แม่นแม่น
อืม
มาให้มันลงก่อนมันแน่นจักหน่อย
โดยเอ้ยขึ้นก่อนเถอะกะ ของน้องมี เออเทอันเฮาแบบจงไว้สิสำบายเอาดินเข้าเนาะ
แม่นสบายเลย
แต่เฮาไว้อันมาน้ำเลยเอาจง คาน ขุดขุดคานกลาง
แต่ส่วนเขาก็บ่ไหว
<laughs> ยิ่งอากาศมันร้อนมันมีโฮมอยู่เนาะ อ้าวเถอะ ตั้งเสาน้องมวยได้แล้วก็มื้ออื่นจะได้มาเทคานของน้องมี
แม่น
อืม
ทานของน้องเมย์แล้วก็ที่ได้
ไปใส่ก้อนบัดนี้ไอ้
ไอ้ผู้ใดเอื้อนในตู้พัน
โอ
ไป้ตีกะโลเพิ่นมันแล้ว
โดย
เพราะว่าเวียกยังค้างเพิ่นอยู่พุ่นเด้
แม่นตอนนั้นก็มันก็ใกล้สิแล้วเลยเนาะ
โดย
คือที่เฮา ให้หาสร้างเพิ่นมาย่อมื้อนี้จ้างเพิ่นมาย่อนี่ก็คือเอามือจกมืองาม ย่านบ่ทัน
เอามือ โดยทวิตนี่ก็มันสิหามือยากอีก
แม่น เลยว่ามาย่อตั้งเสาไว้ก่อนก็ได้อ้ายว่าบัดเจ้าเคลียร์ตัวนั้นแล้วจึงมาเทคานน้ำดัง จากดังเทเทคานไปแล้วก็จังว่ากันบัดนี้
โดย
ถ้ามีงบต่อไป เห็น เอฟ ซี อ๋อสร้างรถคือตั้งเสาไว้ขึ้นนี่พูดแล้วอีกพอแล้วเนาะ
สองมือสามมือก็ยังบ่เห็นมาว่าเนาะ
แม่นแต่จริงนะรับงานแต่ละหันก้อนน้อยๆรถเนาะ
โดยครับ
แต่มีตู้พันก้อนหมู่ได้เลยเนาะ
แม่น
อืม ก็มีตู้พันก้อนหมู่แล้วก็ทั้งสาวบุญบ้านเฮาเพิ่นก็ขอให้มาตั้งเสาเทคานของน้องเมย์ก่อน แล้วก็ญาติเวลามา ตั้งเสาเทคานแล้วก็ ทั้งสาวบุญก็ยังขอเรามาเอานี่ก่อน อืม ผลเบาเรื่องสบุญเมื่อกี้นี้ น่านตายดิเวกส่งแม่ลูกเพิ่นนี่ผู้
ก็จะจวดมาแล้วบัดนี้
จวดว่าอะไร <laughs> สองคนแม่ลูกเพิ่น มาเหรอ อืม ทางพุ่นเพิ่นกำลังเสียนหามุมหาแจอยู่ผู้
อันนี้มันขาดตัวนี้แล้วยังว่ามันนั่นน่ะตอนย่อขึ้นตั้งมีนี่ซื้อได้อยู่ ไว้
อืมมันมันง่ายเนาะเนาะพอสิเชียนเชียนให้ชาวมันตรงกันเดี๋ยวมันเสมอ อืม พอดีเลย ไอ้ได้ขอว่าอันเอาน้ำไปใส่ปูนน้อยน้อยหนึ่งกี่เนาะทีนั้น <laughs> น้องของน้องเมฆก็เอาลายมาเอาน้ำมามาดินพอดีเลย ท่านเพื่อสิสูบกับหลายเติบแล้วค่ะ อืม ดีแล้วก่อน เสือยังสีขาวซะ <laughs> ดินดินแดงซักออกออกอีกแล้วนี่ แห้งคักดีเนาะไอ้เนาะน้ำเนาะ
มันบ่เลิกเด้
อืม
นี่เอาลงไปสิบสิบสามสิบสี่เมตรนั่น
เอาอะไรลงนะ โอ้ ไหลจรวด ถ้าว่าเขามีงบชื่อใดถึงตั้งเสาเทคานนี่ สายไฟจักแมตนี่ไอ้จากน้องหมวยมาหากระต๊อบน้องเมย์นี่
อืมก็
โดย
ประมาณสี่สิบ
สี่สิบเมตร
เนี่ย
ต้องสายไฟตัวสีดำเห็นบ่
ใช้ธรรมดาก็ได้เพราะว่าใช้มันก็มีนั่นกัน
อืม
เฉพาะใช้ใดอย่างเดียวมันก็ตกประมาณสามสิบนะนะใช้ใดมันก็คือว่าเขาลงเขาลงไปน้ำแน่ก็เหลือน้อยนึง
อืม โอ้ย เอาตัว บัดเผื่อเฮ็ดเฮือนเป็นตู้พันแล้วก็ถ้าว่ากลับมาถึงขั้น ของน้องมีทั้งสบุญเพิ่นมีงบกว่าทั้งอ้ายเพิ่นก็ สิแบ่งกันทั้งสบุญมีกับทั้งสิแบ่งกันไปเฮ็ดเฮือนน้องมวยแน่เพิ่นนะ มันใกล้กันแน่
ใจกันสบายนะเนี่ย
โดย มัน เท่านี้หอบใต้หอบเหนือมันรถเนี้ย
มันก็ในค่าเวียกอยู่บ้านนี่นะก็มันก็ได้ก็แบ่งกันได้อยู่
อืม
ผู้หนึ่งมาทั้งพี่ผู้หนึ่งไปทั้งพุ่น อยู่พุ่นกันตั้งแต่ผู้หลังปีใหม่
ที่เฮ็ดกำแพงหัวอันบ่
โดย
ที่ว่าอ้ายว่าอันตอนเฮาโทรเฮ็ดอันยามพอเพิ่น
โดยนั่นแหละ
มรณภาพนั่นได
ยังพอได้เลยหอดใช้อยู่นะก็ได้ ก็เดี๋ยวนี้แหละพอแลนไปแลนมาแบบนี้แหละ
อ๋อ ไปทางใดก็ คือเฮาเว้าได้เนาะ
แม่น
สิไปทางใดก็ถิ่มทางใดก็บ่ได้
ท่านนั้นก็ขอท่านนี้ก็ขอว่ะ
<laughs> ก็เอาสมมุติว่าค่าเวียกอะถิ่มทางพุ่นก็บ่ได้ถิ่มทางพี่ก็บ่ได้ ต้องได้แยกเวลาแยกเวลามา อ่ะแยกมาทางพี่ก่อนบัดนี้ อ่าเราจะได้เคลียร์ดิน เอ้ย อืม อ่ะหน่อยทางสบุญเพิ่นก็สิได้มาหาทางไอ้รถเพิ่น เดี๋ยวเข้าแล้วบ่อ้าย
ยัง
อืม ว่าเราสั่งลาบเดี๋ยวเพิ่นเฮ็ดตั้งแต่เฮามาเพิ่นบ่จักเนาะคายเครื่องบ่ได้บ่จัก อ๋อเดี๋ยวเฮามาเอาเด้อว่ะ ลาบนี่ยังคายกว่าอันตำหุ่งอยู่นะ <laughs>
ไม่ค่าเพิ่นฮู้จักแล้วเนาะว่าแม่นไผมาสั่งมาผัวเนาะ
แม่นยังบ่เคยนะบ่เป็นข่าวประจำซะ
แม่นค้าประจำเนาะ
อืม
ตัวได้บ่จักเพิ่นว่า
บ่จ่ายเงินนั่นแหละอ้ายเอ้ย
เออแต่จ่ายเงินใครอยู่ครับ
ตัวเพิ่นก็บ่ย้าน <laughs>
แต่ว่าจ่ายเงินน่ะ ใครอยู่ดอก
โดยว่าเจ้าบ่มาเอาข้อยก็สิเค้กกินนั่นนะเพิ่นสิว่าซั่นแหละ อืม สเกิบผ้าใบก็เปื้อนบ่ได้เนาะ เกิบแบบเกี่ยวอันสำหรับเฮ็ดงานได้บ่ตัวนี้
แม่น
อืม ดินนี่เปื่อยง่ายหรอกดินตัวนี้เนาะ เป็นดินหลัก
ลงง่ายอยู่ดินตัวนี้
หลักแกนแกมทราย
เป็นดินเหนียวดินนั่นนะดินตับงัวตับควายคนว่านะ ลงยากเลยนะ
อืม ตับงัวตับควายตับคนบ่มีบ่ <laughs> ดินก็มีค่ะตับงัวตับควายว่ะดิ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวป้าเดี๋ยวเขาจะไปหาทางช่างเอก่อน
โดยโดย
อ่าเห็นทางนี้ก่อน
นอนกับสิไปปูนคือกันเลยนี่ก็ได้ ไอ้ปูนมันในก่อน
อืมเป็นมาปูนไว้อยู่ มาปูนมันในแล้วก็ แบบว่าเราบ่ให้มันเสียเวลานะแบบบ่พักผ่อนเลยทั้งพุ่นมาปูนไว้แล้วก็แว่งให้ทั้งพุ่นเพิ่นเซียนสาวท่าทั้งอ้ายรถกับ น้องใหม่ สร้างใหม่เนาะสบุญตั้งให้เพิ่น บ่จะพูดชื่อเพิ่นเอิ้นเอิ้นสร้างใหม่สร้างอารมณ์ดี สร้างสาวพ่อ <laughs> ว้าว เลย กำลังเซียนเสาอยู่ตอนนี้ เลยแบบเราบ่อยากเสียงานแล้วก็เลยช่วงเวลาอันบ้าง ระหว่างรอบปูนใน กะ ไปมาน้ำเพื่อนของน้องมีท่าก่อนแล้ววะ อืม
เขาได้อัดหูอัดหูที่ไหนนั่น
ยังไม่ได้มุมอยู่เนาะ คือมาข้างแท้ไหน <laughs> เจ้าว่าเนาะคือคนมาข้างเขาดิ่นเข้าน้อยๆได้
แม่นแล้ว
อ่าจะไปลงรักไว้อันมอมอได้เด็กน้อยรักเอาไปดีอันไป เห็นมาข้างรถอันนี้
เกี่ยวกัน แกงเลยเนาะ
โอ้ แต่นี่เพิ่นเอิ้นหยังเอิ้นแบบนี้
ดิง
ดิ่ง
เป็นดิง
เป็นดิ่งอืม เป็นดิ่งมันตรงสิบ่
เออ
โอ้
เทียง
ดิ่งตรงมันเที่ยงเที่ยงกับตรงนี่อันเดียวกันบ่ <laughs> หรือว่าเราว่าชื่อชื่อไปเลยกันว่าตรงนี้อันเดียวกันบ่วะเนาะ
ใกล้เคียงกันอีก
อืม
คือก็ต่างหากตรงต่างหาก
ผมเป็นไว้เป็นเจ้ามาสวย
มามันบิดเนาะ พอละ
อืม ฮะ นี่แหละมัน ดิ่งดิ่งมันตรง ถ้าใช่เขาไปเอาว่าเอาไปเอาดิ่งมาให้แน่เขาสิไปหาอีกแล้วว่าดิ่งคือหยัง
เดียวก็ไปไทยนะเขาสั่งกับเจ้าโคก
ฮะ
ไปอยู่ห้านอาหารเขาเอาโคกมาให้หน่อยเขา
โคกเจ้าไปยกโคกตามมึงหุ่งมาให้เลย
เจ้าโคกตั้มโห มันบ่ฮู้เลยเนาะแม่น
ใครอยู่
ว่าโคก
อืม
มันก็ระวังหน่อยก็ได้อีกที
บ่เฮานั่นตอนเฮาไปไทยหันเฮาอันงงอันเพิ่นใช้ไปเอาอันนี้พับพี่นี่ พับพี่คิดว่าหนังสือเฮาน่ะ เอาพับพี่มาให้หน่อยเพิ่นน่ะ แต่แม่นอันจอง
เดี๋ยวมันจะกระจองพอดี
แม่น
เอา เอาลูกมานำเต็มมันเนี่ย
โดย
มุ้ยผู้เอา
พี่เลี้ยง ค่างาน
เป็นลำวงนะ
พี่เลี้ยงเต้นน้ำวงโดดขอขอลาหนึ่งวันเขาเจ้าอ่ะ
เตะไปก่อน
เลยจำเป็นบัดนี้
ไปแล้วต้องไปนำสิ
โดย พี่เลี้ยงแม่ตู้พ่อตู้ก็เอวลั่นปัดบัดคืนระบ่ไหวแล้วลูกเอ้ยวันนี้เราอ่ะยอมแหละเราอ่ะ ทางน้องชายหล่าก็เป็นวัยรุ่นนอนมีงานบุญในเชโนเด้ บุญที่เช้า เป็นไปเที่ยวงานเที่ยวงานแล้วก็ ขอหนึ่งมื้อแล้วอ่ะ
ไปนะพี่บอก
อืม
เขาลิ้นกันเนาะ เขาลิ้นกันเนาะ
เขาแห้งเลยอีกเลย
อืมมันเอาขาเลย
เขาแห้งแบบว่า
ไก่มันเที่ยงดิ่งนะ คือแถบพังพี่ยังไม่ได้เที่ยงเลยเนาะอาจจะได้แต่สามเสา อ๋อจึงพอแล้วไอ้รถเราบ่ได้เอาดอกเที่ยงแล้ววะ
สามเถียงสามเสาสิเถียงเลยเนี่ย
มันย่อเข้าเดียว
โอ้ยตั้งกี่ที
อืมโอ้ย พอตั้งเสาแล้วก็ ทางงานสร้างทีมงานสร้างรถสร้างแอร์เพิ่นก็สิไปลงมือเพิ่นไปตู้พันก่อนไปติดกะโล ให้เราก่อนเดี๋ยวเราเครียดได้เนาะเรารอถ่าอยู่แล้วก็อย่าขึ้นบ้านใหม่อยู่แล้วก็ เป็นงานแรกซับงานแรกกัน เราก็สิปะพุ่นก็เกรงใจทั้งพุ่นมาสิมาพี่สิปะทั้งพี่ก็เกรงใจทั้งพี่แล้ววะ
จ้างจ้างผู้เดียวที
อืม หิวข้าวแล้วพอพออารมณ์ดี
ยัง
ยัง <laughs>
ได้
ว่าอะไรพอตายเลย นี่มาอีกกัน เดี๋ยวมันจะเพี้ย
อืม สอง <laughs> รถเราสองเลย ยังก็สองเบิ้ลเอ็มร้อยมันเป็นสามร้อยเดี๋ยวว่าวันนี้นะร้อยห้าสิบเนาะ
นี่ก็
อืม
ดูบ่
เอาดีบใส่
โหแล้วไปยัก ว่ามันบ่พอกู ครับ
ตรงตรง
ตรงมันก็เลย
ยังบ่ได้
เทตีนออกมา
บ่ได้เสีย
เราจะได้สามเสาเสาที่สี่
เยอะ
พอจะได้อีกเสานี่ก็พอดีพักเที่ยงกินข้าว มาตอนบ่ายวันนี้บ่ายวันบ่ายสอง สองปลายๆหมวยเพิ่นอยู่กับน้องพิงพู
ผ่านมา ก็รุดนะทำไมที่ลมที่รุดไหน จากราคา สองแสนสี่มันสิรุดลงมัน สองแสนเก้าแบบนี้นะ
อืม
ใกล้ตัวเมืองเนี่ยมันก็ ตามเลยเนี่ย
หน่อยหน้ามันออกข้าง
น้ำมันออกข้าง <laughs> ใช่ใช่อันน่ะข้างหัวใช่หัวบ่จัก <laughs> ทางไงไอ้รถเรามาน้ำน้ำออกข้างเลย <laughs> ม่ำม่ำหัวบ่จักเนาะ <laughs> อืม โหอ้าวให้น้องพิงได้มวย น้องพิงไว้น้ำพอแล้ว อ๋อ เวลามาพอคนอะไรเพิ่นสิบ่อยู่หรอกเพิ่นนะ อืมบอมคือมานั่งอ้อมบ่หาม อยากมาเบิ่งสร้างบ่
เพิ่นอยากมานำหั้นนะ
เดี๋ยวอันว่าพอเจ้าอันหายได้หาบ่สำบายค่ะ
คิดฮอดแม่บ่จักนี่
บ่ คิดว่าแม่เคยปะแม่อยู่บ่เคยปะแบบเต็มมือเคยปะอยู่บ่ ไปไส ไปดินเออ น้องบอมอยากได้อยู่บ่คือของเอื้อยมวยนี่ตั้งเสาขึ้นไปสิอยากได้อยู่บ่ อยากได้ อ่าใช่ดินของเจ้าตัวใด ฟังนะ อืมเจ้าได้อย่างแน่ของเจ้านะคะ
ตาย แห่
ทรายกำเฮบล็อก
โดย
โอ้เสาแบบนี้เด้
ยัง
ยังบ่ได้ อืมมื้อไรเพิ่นเอามาให้
นี่
มื้อนี้ แม่นบ่ บ่ได้ตัวบ่ <laughs> โอ้เพิ่นจะมาให้มื้อนี้ว่ะโอ้แล้วมื้อไหนยอ
จัก
บ่จักตัวนี้ อืมถ้าว่าเพิ่นตั้งเสาย่อขึ้นไปสิหันสิดีใจบ่ สิเต้นให้เบิ่งบ่ บ่เต้น แม่นเนาะเอ้ยหมวยยังสิฮ้องเพลงให้พ่อใหญ่ใจะดีฟังอยู่ เตรียมเพลงหยังก็มวย ฮะ เพลงหยังก็จะเตรียมมายืนยืนที่ยืนฟังนี่กัน
เพลงหยังก็น้อมื้อน่ะร้องอยู่ อยู่ในโทรศัพท์แม่ ชื่อเพลง น้องหมวยบ่จื่อแบบมันเป็นเพลงใหม่
เออแต่ว่าห้องน่ะไล่อยู่
โดย
อ๋อ
ร้องก็บ่ปานใด
เอาเพลงผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้หญิง
ผู้หญิง
โดย เพราะว่าน้องหมวยมื้อนั้นก็อยากร้องเพลงแหน่
อืม
อยากเซ็งแหน่ บัดนี้มันก็ทบเข้ากันบัดนี้
โอ้อยากได้ทั้งสอง
โดย
ได้อันน่ะเอาเสียงก่อน
โดย
โหทั้งต่อพ่ออยากได้ยินน้องมวยห้องเพลงอยู่บ่บ่ได้พักเที่ยงก่อนเนาะพักเที่ยงกินข้าวแล้วจังพังเนาะ <laughs> เช็ดน้องมวยมันเตรียมมาจากเพลงก็ฮะเพลงหนึ่ง
โดย
เตรียมเครื่องเพลงเดี๋ยวเจ็บคอเออป้าป้าสละป้าเดี๋ยวเพิ่นก็สิได้เดี๋ยวเพิ่นก็สิพักแล้วนี่
โดย
เป็นเสาร์ที่สี่เป็นนิ่งเป็นเที่ยงเชียร์เนี่ยมันในนั่นก่อนอืมเสียนเนี่ยมันตรงมันนิ่งน่ะก็จังได้เทปูนใช่ถ้าบ่เทปูนนี่ก็อันตรายเด็กน้อยมาใกล้บ่ได้
โดย
บ่ได้จังเฮาจังหาขวดเก็บเด้อขวดน้ำขวดหยังไปจูดเด้อนางเด้อเอ็มร้อยเอ็มร้อยใช้ถุงยางเอาไปทิ่มเอาไปทิ่มก็บ่ไปทิ่มที่เพิ่นได้
โดย
เพิ่นเอากลับมาคืนให้ได้ <laughs> อืมฮ่าตัวแดดคักอีฮ้อนฮ้อนจะจะไปกินน้ำอยู่หุ่นว่ากินนี่
โดย
อ๋อเอาหน้าน้องมวยคือมืดแท้คือคนบ่ได้หน้ามืดหรือว่าสบุญหน้าไอ้ย่างออกมาหน้ามืดมันจะแดดกินนี่บ่น้องบอมดูมืดดีหมวยเอ้ย <laughs> แบบแบบสะท้อนแสงแบบเฮาย่างมาแต่แดดนะเนาะมันได้มืดฮ่าตา
สายตาเราก็มืดมืดแหน่
ตาก็มืดๆแน่ <laughs> เป็นอะไรมันแดดบ่
โดย
อืมเขาจะไปยืมรถไผบัดนี่ไปซื้อของกินนะ
รถพ่อช่างเพิ่นก็ น้องหมวย อั่น ขี่ไปซื้อเอ็มร้อยให้เพิ่นก็มันแบบ
แต่
มันดัง
มันดังแบบไร
โดยแบบ ดังแบบว่าคือมันสิหลุดออกแล้วโกบทางหน้าแบบ ดังเบิดในรถเลยนะ น้องหมวยก็ค่อยขี่ไป
อืม <laughs> หลังโคลงโคลงบ่
โดย
เกินมาโชว์สิขาดนี่บ่
โดย
เออ <laughs> แล้วเดี๋ยวไปอันน่ะชวนพอน้ำผิงไปเอารถใหญ่ไปซื้อก็ได้
โดย
ว่าเพื่อไปฮอดห้านลาบก็ไกลเติบอืมเห็นไผมานะ
บ่รู้
มีคนรู้จักอยู่บ่เจ้าของที่ตัวนี้คือบ่มีไผอยู่เนาะเพิ่นคือบ่มาบ่นี่อ่าตัวอ่ะบ่รู้จัก อืม ยิ้มเป็นแป้นอยู่จังแม่นไผเพิ่นยิ้มให้เฮาก็ได้ยิ้มตอบ <laughs> เพิ่นว่าแถวนี้เลยหมวย อืมน้องมีน้องไม้เดี๋ยวก็มาล้างแม่บุญได้เนาะแม่บุญไปพุ่นบ่
โดย
อืมเพิ่นก็มาฮอดได้ โดย อ่าสวัสดีเดี๋ยวหลังเที่ยงน้องมวยจะมีสะใภ้ ร้องเพลงให้ฟัง เพลงอย่างบ่ฮู้
โดย
ชื่อเพลงบ่จัก <laughs> เออคนสิฮ้องเพลงบ่ฮู้จักชื่อเพลงบัดนี้ เอาเอาเพลงที่เจ้าถนัดก็ได้
โดย
เพลงใดก็ได้เพลงเจ้าแบบว่าเออถนัดแบบฮ้องค่ะจังเอาตอนนั้น
โดย โดย
อืมเอาฮ้องให้ ทางพ่อใหญ่เพิ่นฟังแล้วก็เฮาก็สิได้มีมีแฮงไปนำ เนาะน้องบอมเนาะไปน้ำสาวบ่สิไปซื้อของกินไปนำบ่ ไปบ่ถ่าอยู่นี่บ่ บ่ถ่า <laughs> อืมบ่ถ่าเพิ่นนะ ไปซะปะเดี๋ยวเอื้อยไปหาอ้ายก่อนเดี๋ยวโทรหาอ้ายให้เพิ่นเอารถมาไปซื้อของกิน
โดย
โดยโดยอ่ะสำหรับคลิปนี้ลาพ่อแม่พี่น้องก่อน
โดย สบายดี
สบายดีบอมละโดย อ่าโอเค พ่อแม่พี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้น้องน้ำผิงเนาะพอดี ทาง อ้ายเรากำลังนิ่งเสาหรือว่าเสียนเสาให้มันเที่ยงแต่เสียนเสาที่สี่เพิ่นก็สิมาพักกินข้าวก่อน โดยพอดีกะเฮาก็สิได้ออกไปเอาแนวกินก่อนสั่งแนวกินไว้ได้ มันเพิ่นเฮ็ดคลายเครื่องว่าได้บ่จักเนาะ ปะสำหรับคลิปนี้ขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนขอบุญขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามาติดตามชมคลิปตั้งแต่ต้นถึงจบแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาขอกล่าวว่าสบายดีสบายดี